สวัสดีครับลุงดำนะครับ ตอนนี้ประมาณ5 โมงเช้าใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ นะครับลุงดำก็มายืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง คือต้นมะม่วงนะครับ บางคนก็เรียกว่ามะม่วงป่า บางคนก็เรียกมะม่วงบ้าน แถวอีสานบ้านผมก็เรียกมะม่วงกระล่อนนะครับ มะม่วงกระล่อนนี่ตอนนี้ หายากเกือบจะสูญพันธุ์แล้วครับ เพราะการมะม่วงกระล่อนนี่เขามีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ เม็ดมะม่วงมันจะใหญ่มาก เนื้อมันจะเล็กนะครับ แต่กลิ่นของเขานี่ กลิ่นของเขาหรือไอ้พวก กลิ่นของมะม่วงจะหอมมากเลยครับ จะหอมมาก นี่ครับ ลูกมันก็จะหล่นเต็มเลย นี่ยังไม่สุกครับเพิ่งติดลูกนะครับ เต็มเลยครับ เราจะให้เห็นใกล้ๆนะครับเนี่ย ลูกเขาติดลูกเต็มเลยครับเป็นพวงๆเลย เยอะแยะแล้วครับเนี่ยฝั่งนี้ นะครับ เขาเรียกมะม่วงกระล่อนนะครับ หาดูยากแต่ส่วนมาก คนบางคนเขาก็ฟันทิ้งหมดแล้วครับตอนนี้ จะไม่มีให้ลูกหลานเห็นนะครับ ถ้ามีก็เก็บเอาไว้นะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที นะครับ หาดูยาก หาดูยากมากครับ ส่วนเสียของมะม่วงกระล่อนคือลูกเขาหล่นอยู่เนี่ย ส่วนเสียของมะม่วงกระล่อนนะครับ ต้นมันจะใหญ่นะครับ เนื้อมันจะอย่างเงี้ย เนื้ออย่างเงี้ยครับผม นี่เราเห็นเนื้อ เห็นนี่ครับ เนื้อมันจะเล็กนิดเดียวครับดูเนี่ย ผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับเนี่ยให้ดู นะครับ เม็ดมันจะใหญ่มากข้อเสียของเขา เม็ดมันจะใหญ่มาก จะมีเนื้อนิดเดียวอยู่ในนี้ เม็ดส่วนมากเม็ดก็จะอยู่ประมาณสัก 80% ของลูกนะครับ รสชาติจะหอมหวานนะครับหอม หอมมากๆแล้วก็หวานด้วยครับ ครับ จะเป็นมะม่วงสาย พันธุ์ก็เรียกว่า จะหมดไป จากไอ ประเทศไทยแล้วครับเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ นี่ลูกดกเต็มเลยครับ หล่นเต็ม หล่นเต็มพื้น นะครับ หล่นเต็มแล้วเนี่ย ลมก็โชกแรงหล่นมากๆเลยครับเนี่ย ผมจะให้เดินดู นี่ครับเนี่ย หล่นเต็มต้นเลยครับเนี่ยหล่นมากๆเลยครับ แถวบ้านก็เรียกมะม่วงกระล่อนมะม่วงป่า นะครับ จะหอมมากกลิ่นจะหอม นะครับ ลูกขนาดนี้ครับเนี่ย ลูกใหญ่ๆถ้าลูกใหญ่สุดก็เท่าไข่ไก่ครับ นะครับดังนั้นก็ลองมา ลองไข่ไก่เบอร์เล็กๆอ่ะลูกใหญ่ๆของเขา นะครับนี่เต็มเลยครับ เริ่มจะสูญพันธุ์แล้วครับนี่ นะครับหากินยากนะครับตอนนี้ ถ้าตอนมันดิบนะครับ ตอนดิบนี่จะเปรี้ยวมากๆเลยครับนี่ เปรี้ยวมากๆเลย นะครับนี่ เปรี้ยวมากๆเลย ถ้าตอน มันสุกแล้วนะจะหอมแล้วก็หวานมาก กินจะหอมมากเลยครับมะม่วง นะครับเราเลยเห็น นี่ครับ ดำก็จับให้ดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมนี่ นี่ครับลูกมัน ดกมากแค่นี้ก็ดกมากครับ ยิ่งดกหล่นเลยครับเนี่ย หาดูยากครับตอนนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว นะครับเนี่ย ใกล้จะสูญพันธุ์หาดูยาก ตอนนี้เจ้าของไร่เขาก็ จะเก็บไว้ เขาเรียกไว้ลูกหลานดู เหลือต้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงคนแก่ๆอยู่ยังเก็บไว้อยู่ ถ้าลุงแก ยกให้ลูกหลานไปต้นนี้ก็คงจะสูญพันธุ์ไปด้วยนะครับ ใครมีพันธุ์มะม่วงกระล่อนป่าหรือพันธุ์มะม่วงกระล่อนป่าอะไรอะ เก็บไว้นะครับ หอมมันจะ พอมันสุกแล้วมันจะหอมมากๆเลยครับเนี่ย ต้นนี้ก็อายุก็ รู้สึกว่าจะเป็นเกือบ100 ปีแล้วครับ ต้นใหญ่มากครับ คนเดียวโอบไม่ไหวนะครับ ต้นใหญ่มากครับเนี่ย ครับแล้วก็ดกมากเลยครับ ดกมากๆเลยครับนี่เต็มนะครับ นี่ ครับหาดูยากครับมะม่วงร่อนป่านะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับ พาชมมะม่วงป่าหรือมะม่วงกระล่อนนะครับเนี่ย บางคนก็เรียกมะม่วงป่าบางคนก็ม่วงอีสานเรียกมะม่วงกระล่อนนะครับ หอมหวาน นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ